เอาละสิครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่ากลายเป็นสถานการณ์ที่น่าจับตามองแบบสุดๆครับมาติดตามอัปเดตของสาวไทยในลีกต่างประเทศครับควีนบีมล่าสุดออกมาเปิดใจเป็นที่เรียบร้อยครับกับแชมป์ที่รอคอยนะครับพร้อมเปิดใจนัดชิงชนะเลิศเกิดอะไรขึ้นครับโคตรดีจิกหมอนสุดๆรวมไปถึงสถานการณ์ของชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์ครับในการลุ้นระทึกแชมป์ลีกของสหรัฐอเมริกาครับล่าสุดได้แล้วครับ4ทีมที่จะไปเล่นในรอบ final ของเมืองเวกัสนะครับเป็นยังไงมาดูกันนะแล้วก็มาปิดท้ายกันที่อัปเดตของทีมสาวไทยเราโดยเฉพาะประเด็นน่าจับตามองครับเพราะว่าแฟนวอลเลย์บอลเนี่ยก็จับตาเหมือนกันว่ากัปตันทีมสาวไทยในปี 2025 จะเป็นใครมาดูกันครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ ก็เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงเป็นวงกว้างไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมกับความเคลื่อนไหวของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งขอพูดถึง story นี้ก่อนเลยครับกับประเด็นของควีนบีมพิมพิชยา ก๊กรัมย์ครับหลังสร้างประวัติศาสตร์นะ กลายเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยคนแรกนะครับที่สามารถคว้าแชมป์ในลีกเยอรมันได้สำเร็จเนี่ยนะครับหลายคนยังมีข้อสงสัยเยอะมากว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างจากเหตุการณ์ดังกล่าวอะไรทำนองนี้ โดยเฉพาะยิ่งแมตช์ชิงชนะเลิศนะครับที่ เจอกับสโมสรเดสเดน SC นะครับคือจริงๆเกมมันน่าจะชนะ 3-0 นะเพราะ2เกมก่อนหน้านี้ก็เก็บชัยชนะ 3-0 มาแล้วนะครับล่าสุดควีนบีมครับออกมาเปิดใจ เล่าว่า2เซตแรก ที่ทีมของเธอแพ้ไปเนี่ยรู้สึกได้เลย ว่าทุกคนเกรงมากแบกความหวังว่าเป็นแมตช์สุดท้ายทีมจะต้องคว้าแชมป์เพราะเราเนี่ยเล่นรอบชิงมา3เกม2เกมชนะสบายเหลือแมตช์เนี้ยถ้าชนะก็แชมป์ทุกคนก็เลยมีความกดดันคิดว่าเราต้องเล่นให้เต็มที่ต้องให้ดีที่สุดแล้วผลที่ออกมามันไม่ดีเท่าที่ควร2เซตแรกเนี่ยทุกคนตั้งใจกันมากๆแต่ไม่สามารถทำอะไรได้เลยซึ่งเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับนักกีฬาบ่อยมากๆเมื่อเราตั้งใจทำอะไรสักอย่างมันไม่สามารถเป็นไปตามที่คิดไว้ เราก็ต้องพยายามอย่ากดดันตัวเองมากเกินไปลืมความผิดพลาดแล้วมาเริ่มต้นใหม่ซึ่งเพื่อนร่วมทีมทุกคนมีศักยภาพที่ดีมากๆหลังจากที่เราแพ้2เซตเนี่ยเรากลับมาได้แล้วกลับมาชนะ 3-2 เซตบีมภูมิใจในตัวเพื่อนๆมากมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะพลิกกลับมาชนะถึงบีมเนี่ยจะไม่ได้เล่นแบบดีมากๆแต่บีมก็ภูมิใจที่ช่วยทีมได้พิมพิชยายังบอกอีกนะครับคุณผู้ชมว่าสโมสรของเธอเนี่ยนะครับได้แชมป์ลีกล่าสุดเนี่ยต้องย้อนกลับไป เมื่อปี 2018 หลังจากนั้นเนี่ยอาจจะเข้าชิงมาโดยตลอดแต่ไม่เคยได้แชมป์เลยมาปีนี้นะครับได้แชมป์สำเร็จในปี 2025 โอ้โหถือว่าเป็น อะไรที่ยิ่งใหญ่นะต้องบอกเป็นภาษาไทยได้เลยว่านี่มันคือ การรอคอยมาแสนนานพอสมควรนะ 2018 ถึง 2025 เนี่ยนะครับก็จะได้แชมป์แล้วมันประทับใจอะตรงที่มีสาวไทยของเรานะครับอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ตรงนี้ด้วยนั่นเองนะครับก็เป็นข่าวที่ทำให้แฟนๆวอลเลย์บอลเนี่ยยิ้มไม่หุบกันเลยทีเดียวใครอยากไปดูเต็มๆนะไปดูได้ในช่อง YouTube ของน้องบีมพิมพิชยา ก๊กรัมย์นะครับหาได้เลยครับไปดูความรู้สึกของเธอนะครับกับความสุขที่เกิดขึ้นนะก็ขอแสดงความยินดีกับน้องบีมด้วยนะครับซึ่งหลังจากนี้เนี่ยนะครับตามข้อมูลมีรายงานออกมาเหมือนกันนะครับว่าตัวของพิมพิชยา ก๊กรัมย์เนี่ย มีชื่ออยู่ใน list ที่นะครับจะไม่ได้ไปต่อกับชเวรินเนาะแต่ก็มี big name หลายคนที่แยกทางออกไปนะครับก็ต้องมาจับตามองว่าบีมเนี่ยจะไปเล่นทีมไหนต่อยังเล่นอยู่ในลีกยุโรปหรือไม่นะครับและที่สำคัญบีมเองเนี่ยเสร็จสิ้นภารกิจเดี๋ยวเธอก็จะต้องเดินทางกลับมาสู่ประเทศไทยนะครับเพื่อรายงานตัวฝึกซ้อมกับทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะที่ตอนนี้กำลังเก็บตัวอย่างเข้มข้นเลยนะครับน่าจะเป็นช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนะครับน่าจะได้เห็นควีนบีม comeback กลับมาสู่แคมป์นั่นเองนะครับเปิดด้วยเรื่องราวน่าประทับใจนะครับข้อความบางอย่างเนี่ยนะครับบางทีบางครั้งเราก็อาจไม่รู้นะครับแต่พอนักกีฬามาเปิดเผยให้ดูก็เข้าใจสถานการณ์มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ มาต่อเนื่องกันอีกหนึ่งประเด็นดีกว่านะครับสำหรับสถานการณ์อีกหนึ่งสาวไทยในลีกสหรัฐอเมริกาอย่างชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์เนาะผมขึ้นเฮดไว้อย่างชัดเจนว่าตอนนี้ระทึกนะครับเข้าสู่โหมดลุ้นแชมป์ลีก PVF แบบเต็มตัวแล้วนะครับคือต้องเท้าความแบบนี้ก่อนสำหรับตัวของพรพรรณเกิดปราชญ์เนี่ยนะครับสามารถนำสโมสรออร์แลนโดวาลคิรีคว้าสิทธิ์ไปเล่นใน รอบเพย์ออฟนะครับหรือถ้าบ้านเราก็เรียกรอบ final นะครับที่จะจัดขึ้นที่ลาสเวกัสไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะนะครับแล้วเธอเองเนี่ยตอนนี้กำลังกลายเป็นที่พูดถึงเป็นอย่างมากในประเทศไทยเนี่ยโอ้โหตื่นตาตื่นใจนะผลงาน 1,000 แอสซิสต์ในฤดูกาลแรกในลีกอเมริกานะครับที่อเมริกาก็ว้าวมากๆเลยทีเดียวแต่อัปเดตตรงนี้ครับตอนนี้ได้4ทีมครบแล้วนะครับที่จะไปเล่นรอบ final นะครับก็คือ1ทีมอย่างโอมาฮาซูเปอร์โนวานะครับแล้วก็แอตแลนตาไวท์ออร์แลนโดวาลคิรีที่มีพรพรรณเกิดปราชญ์นะครับแล้วก็ทีมสุดท้ายที่ตีตั๋วเข้ารอบก็คือ Indy Ignite นั่นเองนะครับวิเคราะห์แบบนี้นะครับพูดจริงๆ ออร์แลนโดวาลคิรีเนี่ยไม่ใช่เต็งหนึ่งของรายการในการลุ้นแชมป์เพราะว่าเข้ามาถึงรอบเพย์ออฟนี่ก็สุดยอดแล้วผมมองแบบนี้ทีมชมพู่ถือว่าเป็นม้ามืดแล้วกันม้ามืดสำคัญเลยล่ะนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ย มันเห็นทิศทางแล้วก็วี่แววที่ดีขึ้นมากๆนะหลังจากมีช่วงฟอร์มหลุดไปในเดือนมีนาคมแต่ตอนนี้กลับมาแข็งแกร่งทุกคนเล่นดีมากดังนั้นเนี่ย ถ้า Orlando Valkyrie จะพลิกถึงแชมป์นะครับในรอบ final ที่จะจัดขึ้นที่เวกัสเนี่ย พรพรรณจะต้อง peak สุดๆนะครับผมเชื่อว่ามีโอกาสด้วยนะครับก็มาจับตาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรโดย Orlando Valkyrie เนี่ยในรอบปกติยังมีโปรแกรมให้ลงเล่นอีกนะครับซึ่งจะแข่งขันในช่วงเช้าของวันที่1พฤษภาคมเลย 6 โมงเช้า จะบุกไปเยือนทางด้านแกนราปิดไรท์นะครับก็ตามสาวไทยได้นะครับแล้วก็วันที่2เนี่ย ยังมี ทีมเจเจด้วยนะ2พฤษภาคม 9 โมงเช้าโคลัมบัสฟิวรี่บุกไปเยือนซานดิเอโกโมโจเจเจจะไปเยือนถิ่นเก่านะครับจะเป็นยังไงก็มาติดตามแล้วกันนะโอ้โหเรียกว่าตามผลงานของ2นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยในต่างประเทศแล้วมันมีความสุขจริงๆนะครับคุณผู้ชมขยับมาดูกรณีของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับที่ล่าสุดเนี่ยมีอัปเดตออกมา เมื่อวันที่ 29 เมษายนนะครับที่อาคารศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาแห่งประเทศไทยเพราะว่าทางด้านของดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีนะครับผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยพร้อมคณะผู้บริหารครับเดินทางเข้ามาเยี่ยมและก็มอบกระเช้าให้กำลังใจแก่ทีมสาวไทยนะครับแล้วก็ทีมวอลเลย์บอลชายไทยด้วยนะครับที่ตอนนี้กำลังเก็บตัวฝึกซ้อมกันอย่างเข้มข้นโดยสำคัญคือเป้าหมายอีกหนึ่งรายการก็คือมหกรรมซีเกมครั้งที่ 33 ที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพระหว่างวันที่ 9 ถึง 20 ธันวาคมนะครับซึ่งจะจัดที่กรุงเทพชลบุรีและก็สงขลานะครับซึ่งแน่นอนตอนนี้สาวไทยของเรากำลังอยู่ในช่วงแบบโหซ้อมแล้วก็ได้นักกีฬาตัวหลักๆกลับมาแต่ประเด็นหนึ่งที่กำลังกลายเป็นที่พูดถึงมากๆสำหรับกลุ่มแฟนวอลเลย์บอลหญิงไทยก็คือการจับตามองผู้นำของทัพนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่จะต้องนำพาทีมชาติไทยลุยศึกใหญ่ในปี 2025 อย่างน้อยเนี่ยนะครับ ในการแข่งขันออลสตาร์ไทยเกาหลีจบไปแล้วนะครับโมเมธนัชชาเนี่ยเป็นกัปตันนะแต่ ศึกใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นนะครับ VNL 2025 3 สนามนะครับจับพลัดจับผลู4 สนามเนี่ยก็ว่ากันไปนะหรือว่า ในการแข่งขัน CV League ด้วยนะแล้วก็รายการวอลเลย์บอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกก็คือรายการชิงแชมป์โลกที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพแล้วก็มาปิดท้ายที่ซีเกมเนี่ยนะครับโอ้โหตอนนี้มีการพูดถึงกันเยอะมากว่า นักกีฬาสาวไทยคนไหนตอนนี้ที่มี character เหมาะสมจะนำพาสาวไทยนะครับไปสู่ความยิ่งใหญ่ในปี 2025 หลายรายชื่อมีการเปิดเผยออกมาเยอะนะหนึ่งในรายชื่อที่มีการพูดถึงก็คืออาโมเมธนัชชาสุขสดนี่ก็ประเดิมแล้วต้นปีนะครับแล้วก็ได้เห็นภาพเธอเป็นตัวแทนสาวไทยรับกระเช้าจากทางดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีนะครับแต่ก็มีหลายคอมเมนต์นะครับที่มีการเสนอรายชื่อมาไม่ว่าจะเป็นบุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีไหมนะครับจะเป็นอัจฉราพรคงยศไหม หรือจะเป็นทัดดาวนึกแจ้งไหมนะครับปีที่แล้วทัดดาวเป็นกัปตันทีมนะครับลุยศึกปี 2024 แต่มีกระแสโหวตหนึ่งที่ดูจะแรงเป็นพิเศษนะครับแล้วก็แฟนวอลเลย์บอลหญิงไทยหลายคนเนี่ยนะครับพูดเป็นเสียงเดียวกันก็คือกระแสอยากเห็นนะครับกัปตันผู้หรือชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์มาเป็นผู้นำทีมในปี 2025 ครับหลายคนวิเคราะห์อย่างชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทักษะนะครับความสามารถนะครับอายุ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการ speak English นะครับนะแล้วก็เรียกว่าอยากให้ชมพู่เนี่ยนะครับนำทีมนะผ่านแล้วก็สู้กับวิกฤตต่างๆนะครับที่จะต้องเผชิญต่างๆในฤดูกาลนี้นะครับซึ่งแน่นอนนี่เป็น ความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลไทยนะที่อยากจะเห็นชมพู่นะครับเป็นตัวเลือกสำคัญแต่สุดท้ายนะครับคนที่ตัดสินใจเนี่ยคนที่จะเป็นคนดูภาพรวมทั้งหมดนะครับก็ต้องให้ทางโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชศักดิ์เกรียงไกรเป็นคนเลือกนะครับแต่อย่างที่บอกว่าตอนนี้โอ้โหทุกประเด็นตอนนี้สาวไทยของเรากำลังกลายเป็นที่จับตามองทุกย่างก้าวกันเลยทีเดียวคุณผู้ชมคิดว่าอ่ะเปิดโหวตเลยกัปตันทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยในปี 2025 ควรจะเป็นใครคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ